สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินทบัณฑิต ในคลิปนี้ครับ SY 500H ในเกรด Heavy Duty นะครับ SANY เดี๋ยวย้ายคันนี้ครับไปอีกจุดหนึ่ง โดยเป็นใช้รถ ในบริษัทนี่เลยครับ มา เรายังไม่เคยเห็นเจ้ายักษ์ใหญ่นะครับไต่ขึ้นเทรลเลอร์ปะ เดี๋ยวผมพาผู้ชมครับไปรับชมแบบใกล้ชิด แท็ก60ฮะมีความท้าทายพอสมควรกับความกว้างของบันได แบบมี ท้ายลาดหาง low bed เรียกได้ว่าความกว้างนี่มัน เป๊ะๆเลยฮะ อุ้ย ต้องใจถึงนะครับ มีความชำนาญ บุงกีไซส์พิเศษครับ 3.1 คิว น้ำหนักอยู่ที่ราว 50 ตันนะครับ ต้องย้ำนะครับนี่เป็นการขนย้ายภายใน บริษัทนี่แหละฮะ ยังไม่ได้ออกข้างนอกนะครับถ้าออกข้างนอกก็คือต้องเป็นหางพิเศษครับมีรถนำขบวนอีกครั้งหนึ่ง เสียงมันได้ใจฮะ คันนี้ 402 แรงม้านะครับ จะไปปฏิบัติการที่ บ่อดิน แล้วก็โรงโม่ วันนี้ออกอยู่ 3 คันฮะ เดี๋ยวตอนดึกๆครับ จะมีหางพิเศษนะครับ มาเข้ามารับตัวอีกครั้งหนึ่ง แม่ เหล็กเขาแข็งดีจริงๆครับ ต่อมาจากอู่ไหนเนี่ย แบก 50 ตันนะครับ บงกี 3.1 คิว คันนี้ทางบริษัทใจดีครับ จัดลายไปให้ เป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะ ก่อนที่จะส่งไม้ต่อ หมุนสวิงครับผู้ชม เนื่องจากรถมันมีคันใหญ่นะครับ ต้องคอยช่วยสอดส่องกันดู แหมหมุนไม่พ้นครับ counterweight มาค่อนข้างที่ยาว เพื่อที่จะรับกับน้ำหนัก ความ balance ของบุ้งกีนะครับ สำหรับราคาคันนี้ครับมีราคาพิเศษนะฮะจากSANYไทยยนต์ครับ ในราคาที่ไม่ถึง10 ล้านนะครับถูกกว่าคู่แข่งในตลาดอยู่ ร่วมๆ2 ล้านบาทครับ ก็จะเป็นจุดแข็งของเขาเพราะว่าSANYเขาบอกว่าเป็นเจ้าพ่อ แห่งความคุ้มทุนคุ้มค่าคืนทุนไว ใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu นะครับ6 สูบ common rail เทอร์โบ 402 แรงม้าครับ ปั๊มเป็นปั๊มคาวาซากิ ในรุ่น K5V ครับท่านผู้ชม มอเตอร์สวิงใช้เป็นของคาวาซากินะครับ control valve ก็เป็นของคาวาซากิครับ นอกจากรุ่น 500 แล้วนะครับยังมีรุ่น Heavy พระเอกบ่อดินพระเอกโรงโม่ ขยับไปเป็นรุ่น 700 750 นะครับ รถใหญ่ครับการเคลื่อนไหวค่อนข้างที่เชื่องช้าครับ แต่ว่าช้านั้นชัวร์ฮะ ความเร็วของวงสวิงอยู่ที่8 รอบต่อนาทีนะครับ คันนี้ค่อยๆสโลว์นะฮะ อ่ะเรียบร้อยครับในคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย